แกเลิกทำตัวแบบนี้ได้ปะ เลิกนักเลงได้ไหม
เราทำไม่ได้วะ
งั้นเราก็พอกันแค่นี้เถอะ
มึงทำงานเสร็จยัง
ยังไม่มีเวลาทำเลยวะ
ทำไมไม่ให้อีเจอร์ทำไมวะ
โอ้ยมันบอกเลิกกูแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันบอกให้กูเลิกเป็นนักเลง ทำให้มันไม่ได้หรอกวะ
ใครวะ
สภาพ สภาพอากาศ
เชี่ยอีเจอร์มันเดินกับใครวะเฮ้ย เชี่ยบักเฮงห้องสองหรือเปล่าวะไปบอกอีส้มดิ มึงทำอะไรอยู่
ก็นั่งดูสองมีกันทุกวันนั่นแหละ
เพื่อนมีอะไรจะบอกมึง
อะไรวะ
กูเห็นอีพิวเดินกับมึงอ่ะในห้องสองอ่ะที่มันสอบสองมา
เฮ้ยได้ไงวะ
จากมันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเลยไม่ต้อง อีเจอร์นี่ใครวะ
แฟนใหม่เราอะ
ทำกับเราอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยเราก็เลิกกับเธอไปแล้ว
เฮ้ย มากับมึงอ่ะมึงแดกน้ำชื่นใจ ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่ มึงได้แดกส้นตีนกูแน่ ไปเพื่อน
เฮ้ยต่อก่อน
เฮ้ย เฮ้ย วันนั้นพูดอะไรไปวะ ลงมานี่เลย ทำไมหน้ามึงช้ำจังมึงโดนต่อยมาเหรอ
ก็เดิมๆมึงมีอะไรกับกูปะ
ต้องทำได้แล้วเดี๋ยวมึงก็ตายเหมือนพี่มึงหรอก
โอ้ยพูดมากว่ะ
เฮ้ยเป็นไรวะ
ทะเลาะกับพี่ไอ้เหี้ย
มามาลงนั่งกินน้ำก่อน เดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้
ส้ม
อะไรวะ
กูว่ากูจะย้ายไปเรียนสามัญแล้ววะ
ทำไมวะ
อาชีวะแม่ง ทำพี่กูตาย
กูเข้าใจมึงเว้ย แม่กูก็บอกอย่างนี้เหมือนกันวะ กูก็จะเลิกกูทำเหมือนกันแหละ ถ้างั้นก็โชคดีนะเพื่อน
อืมโชคดีมาก
เฮ้ยเราช่วยเก็บ
ขอบคุณนะ อ้าวส้มเลิกเป็นนักเลงแล้วเหรอ
เราเลิกแล้ว พ่อแม่เรารับไม่ได้เหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจจะเลิกเลย
ดีแล้ว
เราขอโทษนะที่ผ่านมาเราทำไม่ดีกับเธอไว้
ไม่เป็นไรเราให้อภัย